วันนี้นะคะเซนเซจะพาไปฟังคลิปวิดีโอนะคะที่เคยคุยโทรศัพท์กับเจ้านายคนญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันฟังเสร็จแล้วกลับมาค่ะ
あまりよく聞こえないんだけど、あまりよく聞こえないんだけど。
ตะกี้เจ้านายคนญี่ปุ่นพูดว่าเปียวจังあんまりよく聞こえないだけどเปียวจังあんまりよく聞こえないだけどนะคะเปียวจังก็คือเขาเรียกเซนเซว่าเปียวเนาะเปียวก็คือชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเปียวนะคะชื่อเล่นชื่อเปียวแล้วก็ใส่จังไปนะคะจังนะคะจะใช้ตามหลังชื่อนะคะในกรณีที่เราเรียกผู้หญิงที่อายุน้อยกว่านะก็อารมณ์ประมาณว่าหนูเปรี้ยวนะคะหรือน้องเปรี้ยวนั่นเองนะคะแต่แต่ในกรณีนี้น่าจะอารมณ์ประมาณว่าหนูเปรี้ยวมากกว่าเพราะว่าอายุห่างกันเยอะมาดูที่คำว่าโยคุกิโคเอไนโยคุกิโคเอไนนะคะก็คืออได้ยินไม่ชัดได้ยินไม่ดีนั่นเองได้ยินไม่ชัดนะคะคำว่าโยคุโยคุนะคะแปลว่าดีนะคะมาจากคำว่าโยยโยยนะคะทีนี้คำว่ากิโคเอไนกิโคเอไนแปลว่าไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะคะดังนั้นไอ้คำว่าโยยซึ่งเป็นคำคุณศัพท์อีนะคะก่อนที่จะมาวางไว้หน้าคำกริยาที่แปลว่าได้ยินก็จะเปลี่ยนเป็นโยคุจากโยยเปลี่ยนเป็นโยคุแล้วค่อยกิโคเอไนนะคะโยคุกิโคเอไนก็แปลว่าได้ยินไม่ชัดนะคะได้ยินไม่ดีนะคะดังนั้นรูปประโยคนี้ก็จะแปลว่าเปียวจังอามาริโยคุกิโคเอไนดาเกโดก็จะแปลว่าเปียวจังคือได้ยินไม่ชัดเลยอะได้ยินไม่ค่อยชัดเลยอะนะอารมณ์ประมาณนี้
聞こえているけど、時々声が止まっちゃう、聞こえない時がある。
หลังจากนั้นนะคะเจ้านายคนญี่ปุ่นก็พูดต่อว่าคิโคเอเตอิรุเคโดคิโคเอเตอิรุเคโดก็คือได้ยินนะแต่ว่าไอ้คำว่าเคโดเคโดนะจะแปลว่าแต่นะแต่ใช้วางหลังรูปประโยคนะคะซึ่งใช้ในภาษาพูดคิโคเอเตอิรุเคโดก็คือได้ยินนะแต่ว่าโทกิโดกิโคเอะกะโทมัเจ้าโทกิโดกิโคเอะกะโทมัเจ้าโทกิโดกิแปลว่าบางครั้งบางครั้งโคเอะโคเอะก็คือเสียงเสียงของคนหรือสัตว์นะคะเสียงของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าเสียงคนหรือเสียงสัตว์จะใช้โคเอะโคเอะนะคะโทกิโดกิโคเอะกะโทมัเจ้าโคเอะกะโทมัเจ้าก็คือเสียงหยุดนะเสียงมันหยุดนะคะโทมัเจ้าก็คืออารมณ์ประมาณว่าเออเสียได้นะคะที่เสียงมันหยุดนะคะโคเอะกะโทมัเจ้าก็คือเสียงหยุดนั่นเองและต่อด้วยคิโคเอไนโทกิกาลุคิโคเอไนโทกิกาลุคำว่าคิโคเอไนคิโคเอไนก็คือไม่ได้ยินโทกิแปลว่าตอนนะคะคิโคเอไนโทกิกาอาลุคำว่าอาลุแปลว่ามีก็มีบางตอนนะคะที่ไม่ได้ยินนะเจ้านายก็บอกว่ามีบางตอนที่ไม่ได้ยินนะคะคิโคเอเตอิรุเคโดโทกิโดกิโคเอะกะโทมัเจ้าคิโคเอไนโทกิกาลุนะคะก็คือได้ยินนะแต่ว่าบางทีบางครั้งเสียงมันหยุดก็เลยทำให้บางครั้งไม่ได้ยิน
多分電波が悪いかな。多分電波が悪いかな。
多分電波が悪いかな多分電波が悪いかな多分นะคะแปลว่าบางครั้งบางทีอาจจะนะ電波が悪いก็คือสัญญาณไม่ดีนั่นเองนะคะ電波แปลว่าสัญญาณนะคะอาจจะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าสัญญาณโทรศัพท์นะ電波が悪いかなかなแปลว่าอารมณ์ประมาณว่าไม่น่าจะบางทีอาจจะสัญญาณไม่ดีหรือเปล่านะนะคะอารมณ์ประมาณนี้多分電波が悪いかなบางทีอาจจะเป็นเพราะสัญญาณไม่ดีหรือเปล่านะ
聞こえていますか？聞こえていますか？
หลังจากนั้นเซนเซก็ถามต่อว่า聞こえていますか聞こえていますかก็คือตอนนี้ได้ยินไหมคะ聞こえていますかเนาะทำเป็นรูปเตอิมัสก็คือรูปปัจจุบันนั่นเองว่าขณะนี้ได้ยินไหมคะตอนนี้ได้ยินไหม聞こえていますかได้ยินไหมคะตอนนี้
電波が悪いか、ピオちゃんの声が悪いか、電波が悪いか、ピオちゃんの声が悪いか。
電波が悪いかเปียวจังโนโคเอะกาวารุยกะ <laughs> คือมีเล่นมุกกลับมานะว่าเออสัญญาณไม่ดีหรือว่าหรือว่าเสียงเธอไม่ดีกันแน่นะ電波が悪いか電波が悪いก็คือสัญญาณไม่ดีกะใส่กะเข้าไปใครคำถามนะเปี้ยวจังโนโคเอะก็คือเสียงของเปี้ยวจังนะคะเสียงของเปี้ยวจังไม่ดีหรือเปล่า電波が悪いかเปี้ยวจังโนโคเอะกาวารุยกะ <laughs> สัญญาณไม่ดีหรือว่าเสียงของเปี้ยวจังไม่ดีนะคะอันนี้คือเจ้านายพูดมาล้อเล่นมา
電波が悪かったと思いますので、ちょっともう一回切って、またかけ直します。よろしいですか？電波が悪かったと思いますので、ちょっともう一回切って、またかけ直します。よろしいですか？
電波が悪かったと思います。電波が悪かったと思いますนะคะ電波が悪かったก็คือสัญญาณไม่ดีนั่นเองนะคะ電波แปลว่าสัญญาณ悪かったก็คือไม่ดีแต่เซนเซทำเป็นรูปอดีตเพราะว่าพูดถึงเรื่องตะกี้ว่าตะกี้น่าจะสัญญาณไม่ดีแหละนะคะ電波が悪かったと思いますคิดว่าน่าจะสัญญาณไม่ดีแหละตะกี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่เสียงฉันนะสัญญาณไม่ดีちょっともう一回切ってまたかけ直します。よろしいですかちょっともう一回切ってนะคะちょっともう一回切ってก็คือประมาณว่าเเดี๋ยวฉันจะตัดสายอีกรอบนึงนะคะก็คือก่อนหน้านี้เคยตัดสายไปรอบนึงแล้วนะคะเพราะว่าเออมันมีปัญหาเรื่องสัญญาณนะคะちょっとแปลว่าเออแป๊บนึงสักครู่นะคะโมอิไคแปลว่าอีกครั้งหนึ่งโมอิไคคิเตเออคิเตก็คือตัดตัดสายนั่นเองนะคะちょっともう一回切ってเดี๋ยวจะตัดสายจะตัดสายอีกสักครั้งหนึ่งมาตะคาเคนาโอชิมัสมาตะคาเคนาโอชิมัสนะคะก็จะแปลว่าเดี๋ยวจะโทรกลับนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวจะโทรกลับนะคะคำว่าคาเคนาโอชิมัสคาเคนาโอชิมัสก็คืออ่าจะโทรกลับนั่นเองนะคะคาเคคาเคมาจากคาเคมัสที่แปลว่าโทรศัพท์นั่นเองนาโอชิมัสนาโอชิมัสก็คือแปลว่าซ่อมนะคะโทรซ่อมนะคะก็คือโทรกลับนั่นเองมาตะคาเคนาโอชิมัสมาตะคาเคนาโอชิมัสเดี๋ยวจะโทรกลับนะคะよろしいですかよろしいですかก็คือโอเคไหมคะดีไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตตัดสายสักอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะโทรกลับไปใหม่นะคะโอเคไหมคะนะคะอันนี้คือรูปประโยคที่เซนเซพูดไปนะคะเดี๋ยวทวนรูปประโยคอีกรอบหนึ่งนะคะ電波が悪かったと思いますคิดว่า คิดว่าบางทีเป็นเพราะสัญญาณไม่ดีนะคะちょっともう一回切ってまたかけ直しますよろしいですかนะคะเดี๋ยวฉันจะตัดสายอีกรอบนึงแล้วแล้วจะโทรกลับไปใหม่นะคะโอเคไหมคะ นะคะโยโรชิเดสกะก็ความหมายของโยโรชิก็คืออ่าอีเดสกะนั่นเองนะคะแต่ว่าโยโรชิเดสกะมันจะสุภาพมากกว่าคำว่าอีนะวันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อเน้นสนทนานะคะตอนนี้ก็มีคอร์ส Basic Japanese Conversation มาแนะนำนะคะก็จะเน้นให้คุณฝึกไปพูดฝึกไปสนทนาโดยในคอร์สจะมีทั้งรูปประโยคที่เป็นรูปประโยคสุภาพและก็รูปประโยคที่เป็นรูปธรรมดาที่ใช้พูดกับเพื่อนหรือว่าแฟนหรือว่าคนสนิทตอนนี้ราคา สามพันเก้าร้อย บาทพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาได้ทาง inbox และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้ามาตาเน่。